สายใยแห่งรักเนาะระหว่างพ่อแม่และลูกเนี่ยเอาตรงๆถ้าพูดถึงความเป็นจริงนะคะถ้าเกิดแบบว่าครอบครัวที่อบอุ่นและแบ่งปันความรักให้อย่างถูกต้องไม่ว่ากับลูกหรือกับทุกๆคนเนาะ ความผูกพันสายเลือด มันย่อมเป็นที่หนึ่งอะถ้าในความคิดของทุกๆคนนะคะแต่บางคนกลับไม่ได้รับอืมด้วยการที่เห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้และมันเป็นผลประโยชน์ไปแล้วในระยะเวลายาวนานอันเนี้ยมันก็เลยสร้างให้เราได้เห็นนะคะภาพความเป็นจริงของชีวิตเมียฝรั่งที่ไม่ได้รับความรักที่แท้จริงความห่วงใยที่แท้จริงนะคะ กลายเป็นผลประโยชน์ให้กับครอบครัวจนตัวเองรู้สึกแย่ แม่ ถามตรงๆนะคะทุกครอบครัวที่ที่เราเอามาดราม่าหรือเอามาพูดคุยกันถึงแต่ละครอบครัวคำว่า safe zone มันไม่ใช่สำหรับทุกๆคนแม่รักลูกไม่เท่ากันมีอยู่จริงแม่มักห่วงคนที่ แย่หรือคนใกล้ตัวที่ เอาตัวไม่รอดเสมอ นะคะและก็จะผลักภาระนั้นมาเป็น อของพี่สาวหรือน้องสาวคนที่เป็นเสาหลักของครอบครัวเพราะว่าพึ่งได้จนลืมคิดถึงความรู้สึกและหัวใจของลูกสาวคนนั้นไปว่าเขาก็มีหัวใจนะเขารักแม่เขาพยายามทำ เต็มที่เพื่อแม่นะคะให้แม่มีความสุขแต่ปัญหาที่สร้างขึ้นคนที่สร้างปัญหามันไม่มีจิตสำนึกเออมันมีแต่สร้างปัญหาเพิ่มให้แม่ทุกข์ใจแม่ก็โวยวายมาถึงลูก ผู้สร้างผู้ให้เนาะผู้แข็งแกร่งในครอบครัวจนแม่ลืมห่วงใยห่วงความรู้สึก อืมพูดจากความรู้สึกตรงๆว่าอ่ะก็พูดได้ไง เอาตรงๆเหมือนเปรียบเทียบนะทุกเรื่องราวแม่ยายจ๋าเหมือนกันนะเวลาเขาอ่าพูดถึงลูกทุกๆคนเนี่ยอ่าเขาจะเล่าให้เราฟังแล้วเขาก็จะบ่นนะในมุมจริงๆแล้วการบ่นของเขาคือการห่วง คือการห่วงอืมลูกรักนะคะลูกรักลูกทุกคนแต่การห่วงแต่ทำอะไรไม่ได้อ่ามาพูดมาระบายกับเราก็หวังที่จะอืมเราช่วยได้เขาก็จะสบายใจขึ้นแต่ถ้าเราช่วยไม่ได้ก็เหมือนแค่ขอได้แค่พูดกูไม่พูดกับมึงแล้วจะพูดกับใครนั่นเป็นการทิ้งความทุกข์มาให้กับลูก ที่ยังตัดใจไม่ได้และเข้มแข็งไม่พอที่จะจัดการแบบนี้แต่สำหรับยายจ๋ายายจ๋าบอกเลยว่า ฟังหูซ้ายทะลุหูขวา บอกแม่เสมอทำใจชีวิตใครชีวิตมัน กรรมเกิดขึ้นจากการกระทำนี่ก็เกิดขึ้นจากการกระทำใช้เกินตัวไม่รู้จักรอ มันก็เพิ่มพูนมันเป็นเรื่องของเขา เขาต้องรับผิดชอบ เขาต้องแบกรับในสิ่งที่เขาเป็นเขามา อย่าเดือดร้อน อย่าวิ่งพ่าน เราทำได้แค่นี้ ถ้ากล้าที่จะพูดออกไปแต่พูดแล้วต้องทำนะคะต้องเข้มแข็งให้แม่ได้รู้ว่าเราไม่ไหว เออเราแบกรับ นะคะดูแลแม่เป็นหลักก็ถือว่าสุดยอดแล้วโชคดีแล้วชีวิตแม่ให้ให้เปรียบเทียบให้ฟังว่าชีวิตแม่เขามีทั้งบุญและกรรมนะคะบุญคือมีเรา อืมที่คอยดูแลเขานะยังเหลือเหลือเผื่อแผ่ไปหาคนรอบข้างบ้าง นะเอ่อแรกๆ แต่เราก็ไม่ใช่จะยึดติดว่าตัวเองจะต้องแบกทั้งชีวิตหรือมอบทุกสิ่งทุกอย่างให้กับแม่เพื่อไปอุ้มน้องๆทุกคนให้เขาสบายแต่เรามีพลังไม่พอนะคะอันนี้คือจุดตั้งเพื่อที่จะถอยหลังมาเข้มแข็งให้กับตัวเองเนาะมองอย่างเข้าใจถ้าเมื่อไหร่ชีวิตเรานะมองเขาอย่างเข้าใจว่ามันเป็นแบบเนี้ยสิ่งที่เขาสร้างขึ้นเขาก็ต้องรับผิดชอบของเขาเองเราจะถอยมาอยู่กับตัวเองได้แต่ถ้าเราคิดเพียงแค่ว่าไม่เป็นไรฉันไหว เออฉันอ่ามันเป็นหน้าที่ของฉัน ฉันจะต้องแบกรับเพราะฉันทำเอ่อเพื่อแม่นะคะแต่นั้นมันเป็นเพียงข้ออ้าง ที่สร้างกรรมให้กับหัวใจเรานะคะและก็สร้างกรรม ลึกๆให้กับแม่กับพี่กับน้องโดยไม่รู้ตัวเพราะเขาไม่รับรู้เพราะเขาขอหรือเกิดปัญหาอะไรขึ้นเราก็ช่วยได้เสมอนะคะมันก็เป็นความเคยชินเคยตัวกลายเป็นเห็นแก่ตัวไม่คิดถึงเรานะคะนี่แหละสิ่งที่มันเกิดขึ้นลองพินิจพิจารณาดูทุกคนถ้าเราเห็นมาแบบนั้นละอืมชีวิตเนี่ยไม่ต้องไปมองคนอื่นเลยนะวัดจากตัวเราจากจุดเริ่มต้นเรามาเราหาเงินเรามองขั้นต้นคือพื้นฐานตั้งหลักปักฐานในเมืองไทยนะพอหวังที่จะให้ทุกคนเนาะ พ่อแม่สบายนะคะมีหน้ามีตาแรกแรกแรงเราไหวอย่าลืมแรงเราไหวเราอาจจะโชคดีช่วงโปรโมชั่นได้จากผัวเออเหมือนยายจ๋าไงเออได้บ้านพร้อมที่สิบห้าไร่ตั้งแต่มาตั้งแต่ก่อนมานะคะอันนั้นคือเรียกโปรโมชั่นหลังจากนั้น เรามาลุยงานหาเงินเองเราก็ไปเติมไปเต็มนะคะก็คือภาพคือตั้งใจในมุมเราไม่คิดไม่ฝันว่าชีวิตจะอยู่เมืองนอกได้ยาวขนาดนี้เนาะความคิดเปลี่ยนแปลงไปตามระยะเวลานะคะ กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรานะถ้าเราปรับตัวแล้ววางให้พอดีสิ่งที่สร้างข้างหลังเราย้อนมองกลับไปเราจะมีความสุขยายจ๋าพูดได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะว่ายายจ๋าพึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองทำ นะคะและมีความสุข ถึงแม้อาจจะไม่ถึงใจ ของทุกๆคนก็ตามเพราะนั่นเป็นความคิดของเขาเมืองพอไม่มีเมืองพลเราต้องหยุดยั้งและกำหนดอยู่ที่ตัวเราเราถึงจะภูมิใจได้นะคะคำพูด การต่อรองหรือว่าการขอเพิ่มมันเจอกันทุกคนแต่เราล่ะเราล่ะ ทั้งๆที่ไม่มีก็ยังทุ่มให้กับเขานะอ่าไม่มีก็ยังไปหาหนี้กู้หนี้ยืมสินหรือเล่นแชร์เพื่อที่จะส่งให้กับเขานะคะจนเขาไม่รู้สึกว่า เขาต้องรับผิดชอบอะไรทำไปเถอะถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้นถามว่าเขาทดลองจะทำไหมเขาก็ทำแต่ทีเนี้ยความคิดแบบ ง่ายๆนะไม่มีสติอืมถ้าพลาดมาไม่เป็นไรเพราะมีพี่มีน้องมีเมียฝรั่งนะคะที่ยืน support และมีแม่เป็นหลักคอยกดดันให้พี่หรือน้องคอยช่วยเหลืออันนี้คือจุดปัจจัยที่ต่างคนต่างสร้างบาปให้กันและกันอย่าจ๋ามองแบบนั้นนะเออคนคิดแบบนี้ก็เห็นแก่ตัวจนไม่คิดถึงคุณค่าว่าพี่คุณน้องคุณคนที่ได้ชื่อว่าเมียฝรั่งอยู่ต่างแดนเนี่ยส่งเสียช่วยเหลือคุณมามากเท่าไหร่กี่ปีแล้วชีวิตเขาจะปลดล็อกได้หรือยังชีวิตเขาอาจจะต้องทำงานนะคะการทำงานเนี่ยมันเป็นความภูมิใจอยู่แล้วเนาะจะต้องทำงานเงินทุกบาททุกสตางค์ เพื่อที่จะไปช่วยเมืองไทยทั้งหมดทั้งตลอดชีวิตมันเป็นไปได้เหรอปัญหาทางเมืองไทยเมียฝรั่งทุกคนนะต้องรับรู้ทุกเรื่องราวไม่เคยขาดตกนะฮะแต่ปัญหา เมียฝรั่งคนคนเดียว ที่มีพี่น้องครอบครัวใหญ่ๆนะเกิดขึ้นเนี่ย ไม่มีใครอยากรับรู้ไม่มีใครอยากฟัง นะเวลาที่คุยกับครอบครัวห้านาทีถามเรื่องกับเราหลังจากนั้นมีแต่เรื่องเขาปัญหาของเขาทำให้เราทุกข์ใจ บางทีนะคะหลายๆคนยายจ๋าขอแนะนำเลยว่าถ้าเหนื่อยนักเราก็ปิดบ้างเหนื่อยนักเราก็เว้นเวลาโทรคุยบ้างนะคะยายจ๋านี่ถ้ารู้สึกอาการหรืออารมณ์ไม่ได้ยายจ๋าจะไม่โทรเลยเพราะรู้เนาะวันไหนโทรไปหายายเวลายายอารมณ์ดีเขาก็จะมีความสุขแต่พอเวลายายหงุดหงิดหรือไปคิดตามลูกคนนี้อ่านคนนั้นอ่านหลานคนนี้นะเขาก็จะพังๆออกมายายจ๋าบอกเลยโอ๊ยไปเข้าห้องน้ำก่อนนะอืม ยายแค่นี้แหละนะเพราะตัดบทอืม เนาะ ถึงแม้คนแก่จะปลดล็อกแต่ความทุกข์นั้นมันจะมากองอยู่ที่เราสุดท้ายเราจะมาคิดวนเวียนวนเวียนว่าเออเนาะอืมปลดล็อกแม่ยังไงมันก็ต้องหยิบยื่นด้วยการช่วยเหลือคำว่าเงินนะคะแต่ถ้าเราตั้งสติแล้วแต่นะปฏิเสธให้ได้ครั้งแรกมันยากที่สุดแต่พอเราปฏิเสธได้แล้วถอยหลังได้แล้วหยุดได้แล้วเราจะรู้สึกดีทุกคนต้องยอมรับในสิ่งที่ตัวเองทำไม่ใช่เรามาแบกรับอืมทุกปัญหาของครอบครัวของลูกหลานทุกๆคนไว้แด่เพียงผู้เดียวไม่ไหวค่ะพี่น้องคะทำยันตุยแถมทำแล้วเราไม่มีความสุขเพราะมันเป็นการรีด กดดันนะทั้งๆที่เราไม่มีแต่ถ้ามีพอบอกเลยว่านี่คือความภาคภูมิใจช่วยเหลือครอบครัวดีกว่าไปลาล้าหรือว่า ไปเสียให้กับคนอื่นเนาะคิดเสมอพูดเสมอนะคะคำนี้ภูมิใจที่ได้ทำทำพอดีทำไม่ให้ตัวเองเดือดร้อนนะมีส่วนไว้ support ตัวเองและอย่าคิดอย่าหวังว่าเราจะไปพึ่งใครได้เพราะทุกๆวันนี้นะตลอดชีวิตเรา มีแต่ เขาจะพึ่งเราและย้อนมองไปเอาภาพความเป็นจริงของทุกๆคนไม่มีความสามารถให้เราพึ่งได้เพราะชีวิตเขาก็ยังกระตือรือร้นวิ่งกับหนี้กับสินกับเวลากับปัญหาครอบครัวของเขาที่เขาสร้างขึ้นมาหลังจากเรามาอยู่ตรงนี้นะคะอย่าลืมว่าครอบครัวใหญ่ลูกหลานโตภาระหน้าที่ของเขาก็สูงแต่ถ้าคุณจะมาแบกรับภาระของทุกๆคน ไม่ไหว คนไหนทำได้ก็ถือว่าเก่งมากนะคะจริงๆเนาะ คลิปนี้ก็ขอเป็นกำลังใจขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจเช่นกันค่ะ